ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ไทยเลยพามาหาเห็ดโคนค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเจอเห็ดมันดินนะคะ นี่ เห็ดมันหรือว่าเห็ดนางฟ้าค้อนนะคะนี่ ดูกำลังออกเลย ว้าว เราโชคดีค่ะนี่ กำลังกินเลยเดี๋ยวเรามาเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ นี่เพิ่งเต็มค้อนค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ กำลังกินค่ะ อ่อนๆเลย มื้อนี้ พี่สาวไทยเลยซื้อเห็ดโคนมาค่ะก็เลยมาหา แต่เราโชคดี เจอเห็ด เห็ดมันดินค่ะ หรือว่าเห็ดนางฟ้า อ่อนๆเลย ให้เลยเอาดอกบานๆนี่ก่อนค่ะ ดอกอ่อนก็ค่อยเก็บทีหลัง ว้าว ต้มใส่เกลือ อร่อยแซ่บค่ะ อันใดที่เป็น ดอกจียังบ่เก็บเพียนะคะ ดอกที่มัน อยู่ หัวไฮ ไทยเลยเนี่ยค่ะใกล้ๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกใหม่ บกไก่ค่ะนี่ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นไทยเลยก็มาเก็บอีก ดอกเล็กๆเราก็เอาอันใหญ่นี่ไปก่อนค่ะ อันเล็กนี่เอาไว้ให้เขา อันนี้เอาไว้ก่อน สงสัยมีคน มาหาเห็ดโคน กันเต็มแล้วค่ะเนี่ย แต่เห็ดนี้ก็อร่อย นี่ช่อสวยๆเลย นี่เสียงคนเต็มเลยค่ะ เต็มป่า นี่อ่อนๆ ของอีบเก็บเบิดนะคะ ก็ เก็บไว้ มื้ออื่นค่อยมาเอาอีก ให้ดอกเขาใหญ่กว่านี้ก่อน ก็เอาไปบางส่วน มันมีดอกตุ่มๆก็มีค่ะ ก็จะเอาบางส่วน นี่ คนเดียวค่ะ ไม่รู้ว่าคนไหมยัง นี่ เขาก็ได้ไล่อยู่ค่ะ คนเดียว นี่พรุ่งนี้ไทยเลยเอาไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อน ถ้าบ่มีให้มาเจอ มื้ออื่นค่อยมาเอาใหม่ค่ะ นี่ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บอีก นี่ค่ะ พรุ่งเดียวนะคะได้พอแกงเลยค่ะพอกิน ได้เยอะมากที่เหลือ ที่เหลือไทยเลยมาเก็บอีกมื้ออื่นนะคะ มื้อนี้ว่าอีบอมาห้าแต่ว่าพี่สาวได้เห็ดโคนมาก็เลยมาเบิ้งหัวไฮปลายนานี่ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะก็อีได้เป็นแกงนะคะ นี่ให้เข้า ใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ นี่มื้ออื่นค่อยมา มื้ออื่นเช้าค่อยมาเอาไหมนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้เขาก็เจอเห็ดหน้าไข่ ดอกหนึ่งค่ะมาหาเห็ด มาหาเห็ดรอบสอง เห็ดโคนมาได้จากดอกค่ะ นี่ นี่เห็ดโคน อันนี้พี่สาวซื้อมาค่ะเบิดนี้แปดสิบบาท วันนี้ไทยเลยไปบ่ได้จากดอกค่ะ ได้แต่เห็ดอ่า เห็ดมันนะคะ เห็ดนางฟ้า นี่ นี่ค่ะเห็ดที่ไทยเลยผ้ามานะคะ ก็ได้แค่นี้ ได้แต่เห็ด เห็ดมันเนี่ยค่ะ เห็ดนางฟ้า นี่เดี๋ยวเรามาป้าตีนไว้ต้มใส่เกลือค่ะ นี่ตอนนี้เขาก็ปาดตีนเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เห็ดมันดินหรือว่าเห็ดนางฟ้านะคะ มื้ออื่นไทยเลยไปเก็บอีกไหมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ